สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Delivery from the Pain นะครับวันนี้แล้วก็จะมาทำการเริ่มเล่นเกมนี้กันนะครับจริงๆเกมนี้ก็เป็นเกมเก่าเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งถามว่า มัน ทำไมพี่เอามาทำก็คือมันเป็นเกมที่คนส่วนใหญ่บ่นกันไงว่าเล่นไม่จบอะไรเงี้ยเล่นยากแต่จริงเล่นไม่ยากนะมาดูพี่ได้เดี๋ยวสอนวิธีการเล่นให้ เราก็ไปเริ่มกันเลยละกัน อันนี้ก็เลือกตัวละครก่อนนะ ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกันนะอย่างตัวละครผู้ชายเนี่ยมันก็จะมีค่า Strength Skill Survival สูงกว่านะครับส่วนผู้หญิงก็จะมีค่า Intelligence Perception Charm สูงกว่าซึ่งพี่ขอเล่นเป็นตัวผู้ชายแล้วกันเพราะกูเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ ถ้าให้กูเล่นผู้หญิงมันจะดูแปลกๆไหมอืม นี้เราก็ทำการเล่น มันก็จะบอกเกี่ยวกับว่าจริงๆอันนี้พี่ก็ แจ้งรายละเอียดเลยก็ได้ มันก็เหมือนกับว่าแบบเริ่มต้นก่อนสอนวิธีการเล่นเราก่อนนะนะนี่มันก็จะบอกเหมือนกับว่าเนี่ย สิ้นปีสองพันสิบเจ็ดอันนี้โจนทาว have been a large number of human ก็คือ คนเนี่ยกลายพันธุ์กลายเป็นซอมบี้นะ ไม่ได้โดนกัดนะแต่กลายพันธุ์เฉยๆมันก็บอกเหมือนว่าฐานะโชคดีที่เจอที่ปลอดภัย แต่มันก็ โชคของฉันกำลังจะหมดไปอะไรเงี้ยอืม เพราะว่า รั้วมันถูกทำลายอืมซอมบี้มันก็เข้ามา เราจะเห็นว่ามีซอมบี้มากมายหลากหลายนะครับอืม พ่อมึงไม่ใช่ <laughs> นี่เราก็จะทำการแบบ หลบหนีซอมบี้มาแต่เราก็โดนโจมตีด้วยนะ ซึ่งคนแปลกหน้าก็จะปลุกเราให้ตื่นนะซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นเกี่ยวกับแนะนำการเล่นอะไรเงี้ยช่วงแรกๆมันจะไม่มีอะไรมากมายหรอกง่ายๆก่อน โอเคไปมันก็จะปลุกเราให้ตื่น เราก็ทำตามที่มันบอกแค่นั้นเองครับช่วงแรกๆไม่มีอะไรยุ่งยากมากมาย ช่วงแรกจะเป็นการหนีก่อนนะอืมเราก็หนีตามเขาไป ไม่ใช่หิ้วของหนีตามกันไปนะครับอันนั้นไม่ใช่ นั่นแม่งเด็กเหี้ย อันนี้เราหนีเอาตัวรอดครับหนีเอาตัวรอดโอเค ไปเราก็ไปจัดไป หนีไป อันนี้มันก็จะสอนเกี่ยวกับการแบบ ย่องเบานะครับ ย่องไปโดยที่ไม่ทำให้เกิดเสียงนะครับ เพราะซอมบี้พวกนี้มันจะตอบสนองต่อเสียงนะนะ ถ้าเราวิ่งผ่านช่วงแรกมันจะให้เราบังคับให้เราแบบเป็น auto อยู่แล้ว แต่หลังๆเราสามารถเซตได้นะ แบบจะให้วิ่งเนี่ยสังเกตพอใกล้ซอมบี้เห็นไหมครับ มันก็จะค่อยๆย่อง แรกๆมันก็จะง่ายแค่หนีเฉยๆ ไม่ได้สู้อะไรเงี้ย เพราะเรายังไม่มีอาวุธนะนะ เราก็ทำการหนีออกไป โอเค เราก็หนีไปที่ shelter นะครับ ที่หลบภัย โอเค ก็จะ สอนวิธีการเอาตัวรอดให้เรานะครับ เกณฑ์ครับ มันก็จะมีค่า status สังเกตนะครับ ว่าเรากระดูกเราเนี่ยรู้จะกระดูกเคลื่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่น่าหักนะ ถ้าหักมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ เหมือนกระดูกหลุดอ่ะ อันนี้ว่ากินอาหารเพื่อเพิ่มค่าความหิวนะครับ ส่วนอันนี้ก็เพิ่มอารมณ์นะ แต่จะลดค่าแบบความ ความง่วงเรานี่แหละ อืม มันก็บอกให้เราไปนอนซะ โอเค ไป ง่วงแหละ ก็ไปนอน ซึ่งระหว่างที่เราไปนอนนะครับ มันก็จะมีอะไรเหตุการณ์เกิดขึ้นนะนะ ซึ่งคนที่มาช่วยเราก็จะทำการต่อสู้เพียงลำพังนะครับ ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ นี่เหมือนกูสปอยเลยนะเนี่ย โอเค ตื่นมาเราก็จะค้นพบว่า ซอมบี้ถูกจัดการไปหมดแล้วแต่ คนที่มาช่วยเราก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ เราก็ต้องทำการปฐมพยาบาลก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เขาจะบอกยังออกไม่ได้ เพราะว่าเวลามันยังไม่ถึง หกโมงเช้านะครับ เขาก็จะให้นาฬิกาเรามา ทีนี้เราก็รู้เวลาแล้ว มันก็จะแนะนำว่าให้เราไปทำรั้วไว้ป้องกันบ้านก่อน เพราะว่าตอนกลางคืนถ้าเราไม่มีรั้วมันก็จะเข้ามากระทืบเราได้เลยนะครับ อันนี้ต้องทำการเรียนรู้รั้วไปก่อนนะ จัดไป พอเรียนเสร็จ เราก็ยังไม่ได้รั้วทันทีนะครับ เราต้องมาสร้างก่อน นี่ก็คือมาที่เวิร์กช็อปทำการสร้างใช้มายี่สิบ มันก็จะบอกเวลาที่เราสร้างใช้เท่าไหร่นะครับ อันนี้อ่ะเสร็จแล้วเช้าแล้ว โอเค มันก็จะบอกให้เราไปหาของ ก็มารักษาตัวเองและและเขาด้วยนะนะ โอเค เราก็ออกไปข้างนอก แต่มันก็จะบอกว่าไปตัวเปล่าก็เหมือนฆ่าตัวตายนั้น ติดอาวุธไปด้วยก็คือมีดนะครับ โอเค เราก็ไปแล้วก็ให้คู่มือการต่อสู้มานะ ข้อสำคัญก็คืออย่าอย่าลืมกลับมาหลังหกโมงเย็นแค่นั้นเอง เพราะไม่งั้นตุยนะครับ เราก็ทำการออกไป หาของนะครับ แล้วก็อันดับแรกเราก็ไปคลินิกก่อนเลย เพราะมันเหมือนบังคับอยู่แล้ว <laughs> ยังไงก็ต้องไป อันนี้มันก็จะสอนเกี่ยวกับการลอบฆ่านะครับ ซอมบี้ในเกมนี้เราจะทำการโจมตีจากด้านหลังนะครับ ตัวไหนที่มันหยุดนิ่งๆเราก็ซึ่งเราสามารถเลือกล็อกเป้าได้นะ ก็คือคลิกไปที่เป้าหมายอย่างเงี้ย เราก็ทำการ แต่ถ้าปกติเนี่ย มันจะโจมตีซอมบี้ที่อยู่ใกล้ๆ ซึ่งบางทีเนี่ย ถ้าเราไม่เลือกเนี่ย มัน มันอาจจะไปโจมตีตัวที่เราไม่ต้องการไง ก็ให้ทำการล็อกเป้าเงี้ย ก็กดไปที่ตัวซอมบี้ครับ แล้วก็โจมตีเดี๋ยวนะ ไอ้ห่าแม่งเสือกหันมาทางนี้พอดี บักขวยกระดวยเป็ดเดี๋ยว เดิน เอาละ ตุยตูด บอกชมรมคนชอบตุยตูด กันเลยทีเดียว ไป ตุยเสร็จก็หา ค้นของรื้อของครับแม่ง สรุปเราแม่งก็โจรดีๆเนี่ย <laughs> ขโมยของ แต่ขโมยของคนที่เขาไม่ ไม่มีชีวิตอยู่แล้วไง ก็ไม่เป็นไร อืม ซึ่งตอนนี้เรายังไม่เจออะไรนะครับ ยังไม่เจอ เอ็น พี ซี ไม่เจออะไร แล้วก็ทำการเนี่ย หาอุปกรณ์ยังชีพไปก่อน อันนี้ อ่า พอเราได้มาปุ๊บ ทีนี้มันก็จะให้เราทำการของอุปกรณ์พร้อมและในการรักษาการเจ็บป่วยเราเนี่ย อ่า เราก็ทำการฟื้นฟูไปเลย ฟืบเรียบร้อย หายแล้ว เห็นไหมสังเกตนะครับ ไอ้ตรงเม็ดยามันไม่ป่วยแหละ นี่เราก็เริ่มทำการโดยเยอะๆสังเกตนะครับ มันจะมีเส้นเนี่ยที่เป็นแถบแบบคล้ายๆแสงไฟเนี่ย มันจะบอกรัศมีการมองเห็นของศัตรูนะ ซึ่งแต่ละตัวก็จะไม่เท่ากัน อย่างบางตัวก็เห็นได้ไกล บางตัวก็เห็นได้ได้สั้นอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะมีผลต่อการลอบฆ่าไง ไอตัวเนี้ยก็เห็นค่อนข้างไกลนะ แล้วก็เป็นตัวที่วิ่งค่อนข้างเร็ว นั่นก็ต้องมาให้พ้นระยะมันก่อนนะ แล้วค่อยไปตื้อมัน ทำการตุ๋ยตูด ชมรมคนตุ๋ยตูด สวบเรียบร้อย เราก็มาเก็บของไป สังเกตนะครับ แถบสีส้มนั่นคือทรัพยากรที่มีอยู่ในชั้นนี้นะครับ คือถ้าเราค้นจนหมดอะ สังเกตนะครับ แถบมันจะเป็นเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ว่างเปล่า คือแสดงว่าเราค้นหาทรัพยากรเนี่ยในชั้นนี้ไปจนหมดแล้ว เราก็สามารถ มันเหมือนทำให้เรารู้ไงว่าเออเอาของหมดแล้ว เราก็สามารถไปที่ชั้นอื่นต่อได้เลย แต่เนี้ยคือเราจะทำการออกนะครับ เพื่อเอาไอเทมไปรักษาเพื่อนเรานะครับ มันมีเวลาจำกัดนะ เริ่มต้นจะเห็นนะครับว่ามันมีให้ประมาณ ห้าหก นาทีแค่นั้นเอง เราก็ไปทำการรักษาเพื่อนเราก่อน เรียบร้อย นี่รักษาเสร็จก็ไป ถ้า พันแผลเบื้องต้นสำหรับคนชื่อมอร์แกนโอเค มันจะบอกว่าพอเดินได้แหละอาการดีขึ้นแล้ว จริงแม่ง เจ็บขนาดนี้พักหลายวันนะ แต่นี้เกมไงต้องเข้าใจ มันก็จะบอกจุดที่ไป ให้การช่วยเหลือเนี่ยอยู่ตรงนี้จุดที่ต้องไปนัดพบอยู่ตรงนี้นี่มันก็จะบอกจุดเป้าหมายมา แต่ระหว่างนี้เราก็ต้องหาของไปก่อน แล้วมันก็จะบอกให้เราเอาของไปเก็บของที่มันไม่จำเป็นไปเก็บในนี่ก่อน เราก็มาเก็บ โอเคไป เราก็ทำการออกไปค้นหาของต่อซึ่งเราก็จะไปเข้าที่โมเตลนะครับ แม่งบางคนก็เรียกกันโรงแรมม่านรูดตรงไหนวะ <laughs> โอเคไปอันนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับการ การต่อสู้นะเทคนิคการต่อสู้เนี่ยพอเราไปมันจะสอนยังไงบ้าง นี่ สอนว่าแบบเนี่ยไอ้ซอมบี้พวกนี้มันไวต่อเสียงใช่ไหมก็ให้เราทำสมมติบางตัวเงี้ยมันอยู่ดักมันไม่ได้หันหลังให้เราหันหน้าเราเงี้ยถ้าเราเข้าไปตรงๆมันก็ไล่ตืบแล้วแน่นอนเพราะนั้น เราก็ต้องทำให้เกิดเสียงครับเพื่อล่อมันให้มันมาอยู่ในจุดที่เราต้องการแล้วก็ โจมตีมันจากด้านหลังครับอันนี้พี่ก็จะทำการเทสให้ดูนะครับก็ เปิดของไปใช่ไหมมันก็เริ่มสงสัยแล้ว ระหว่างนี้เราก็ได้อาวุธมาเราก็ติดตั้งไปเลย นี่เราก็สามารถใช้ของ ถ้าตัวบางพี่แนะนำเป็นมีดมีดจิ้มนี่ก็พอแล้วมีดสั้นก็พอแล้ว ไป รอบสังหุย นี่เหมือนไอตัวอะไรวะในเกม Left four Dead อะ <laughs> ไอตัวไอตัวที่แม่งชอบมาแบบเรียกอะไรวะกระโดดมาเล่นแม่งเล่นเราอ่ะอืม เราจะเราจะสอนขั้นต่อไปโอเค ไป เราจะบอกให้เราฆ่าตัวเล็กก่อนแล้วค่อย เราเรียกตัวใหญ่มันมาแล้วก็ทำการฆ่าตัวใหญ่ทีเพราะถ้าเราฆ่าตัวใหญ่ก่อนมันทีเดียวไม่ตาย เราเน้นฆ่าตัวเล็กให้มันเสร็จก่อนเพราะมันจะอ่อนแอพวกนี้ แล้วค่อยมาล่าตัวใหญ่ ไปไปกัน อืมเนี่ยเราพี่ก็ลองรอไว้เลย เราปังตอเฉาะหัวซึบทีเดียวไม่ตายก็ซ้ำไปอีกทีนะครับ ถ้ามันหันหลังให้อยู่เราสามารถซ้ำได้สองทีนะแต่ถ้าซ้ำเกินสองทีแล้วไม่ตายพี่แนะนำว่าให้ฟันแล้วหนีมาดีกว่า เราก็มาทำการตุ๋ยตูดใหม่จนกว่ามันเลือด ถ้าฟันสังเกตอะถ้าเลือดมันลดแบบประมาณว่าเออเหี้ยงานงอกแล้วกู อ่ะไม่เป็นไรเพื่อนเราก็ยิงตายอยู่แล้ว ก็ใช้เพื่อนใช้งานเพื่อนมั่ง เสือกแม่งหันมาพอดีชิบหาย เราก็ทำการ เห็นพอดีนะครับนี่เราให้เพื่อนช่วยจัดการไป เพราะมันเห็นแหละไอตัวนี้มันวิ่งเร็วไงถ้าเข้าไปแม่งโดนด้วย นะครับเพื่อนเราถึก ไม่ตายง่ายๆเลย เราสามารถใช้การค้นหาของทำให้เกิดเสียงให้ศัตรูมันมาหาเราก็ได้นะ ใช่จุดนี้ต้องรู้กันก่อนนะ ปึ๊บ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  เปลี่ยนอาวุธก่อนเพราะไอ้ตัวนี้มันตัวใหญ่สับ เฉาะเดียวอาจจะไม่ตายมีด ไปครับเราก็เก็บของเฮ้ยเอาเดินออกสิ เชียแม่งค้างเกือบแล้วกู เชีย แม่งอยู่ดีเดินไม่ออกเฉย กวนตีนใช่ไหม เราก็ทำการ เฉาะกระบาล เฉาะกระบาลเรียบร้อย บอกแม่งมีดเหมือนจิ๊กมีดเหมือนแม่งไอ้พวกช่างเทคนิคตีกัน ไปเราก็เก็บของหมดแล้วแล้วเราก็เตรียมไป ปกติอะถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าอะมันจะไม่มีบอสนะแต่ตอนเนี้ยเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดคือมีบอสมาแล้วมันก็จะสอนการล่าบอส ซึ่งหลายคนไม่รู้ล่าไงเดี๋ยวพี่ก็จะสอนให้นะ คืออันดับแรกก็รอให้มันยิงกระสุนก่อนแล้วก็วิ่งเข้าไปตีพอตีเสร็จก็ถอยมาตีตีถอยตีถอยอย่างเงี้ยจนมันตายกันนั่นเอง โอเคไปเราก็ อันนี้เพื่อนก็จะคอยสกัดไอ้พวกลูกสมุนตัวกระจอกให้เรานะเราก็ไปทำการเชือดแมม โอเค ไป เราก็ให้ถอยออกมาไม่งั้นหน้าแหกเดี๋ยวให้มันยิงก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนทุบ แล้วก็ถอยมา ให้มันยิงมาแล้วก็ถอยมา ทำสเต็ปไปเรื่อยๆ แล้วก็ถอยมา แค่นี้เอง ทำไปเรื่อยครับทำไปเรื่อยเดี๋ยวแม่งก็มองเท่งอย่างเงี้ย แล้วก็ถอยมาอืม แล้วก็ถอยมา แล้วก็ถอยมา โอ้โหเฮียแม่ง เกือบฟาดกูหน้าแหก นี่ครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ตายแค่นี้เองครับเห็นไหมไม่ยาก ดูจังหวะมันให้ดีมันจะมีโจมตียิง ระหว่างที่มันยิงมามันจะมีคูลดาวน์นิดหนึ่งก็ให้เราเข้าไปตีแต่อย่าตีตอนนี้นะไม่งั้นโดนฟาดหน้าแหก ตีแล้วก็ถอยตีแล้วก็ถอยสลับกันมา ซึ่งพอเราหลังจากเราฆ่าเสร็จเราแม่งก็จะเริ่มเอาอีกแล้วครับหมดสติ ไม่ต้องหมดสติ ตอนมีเพื่อนช่วยทุกทีไอ้เหี้ยแต่ตอนเล่นจริงๆมันไม่มีสลบเลยนะ อืม เราก็จะพาแบกร่างเราไปนะ โอ้ย เรายังสลึมสลือนะครับแต่เราเคลื่อนไหวไม่ได้ไงเพื่อนก็ช่วยแบกเราไป แล้วก็แม่งสู้กลางดงซอมบี้อีกแล้ว แต่เพื่อนเราก็อาการสาหัสนะครับ ก็บอกให้เราหนีไปอย่าหันหลังกลับมา เราก็ไปเลยครับฟึบ กูเพนยังไวมึงไม่ต้องบอกกูหรอก เฮียเยอะขนาดนี้มันก็จะบอกแต่ขอโทษ สังเกตนะครับตอนนี้มันเป็นเวลาหกโมงเย็นสังเกตนะครับเนี่ยถ้าเรา กลับไปไม่ทันจะเจอเหตุการณ์นี้ครับนี่ครับ อันนี้ถือว่าดีนะโดนซอมบี้เบาๆถ้าโดนเป็นกลุ่มๆนี่เลือดแดงเป็นแถบอันนี้ก็จะเป็นไกด์เบื้องต้นก่อนนะ ว่าเนี่ยถ้ากลับมืดๆเป็นไงอันนี้คือมันบังคับโดนอยู่แหละไม่ต้อง worry อะไร คราวนี้เราก็ ระหว่างนี้ก็ให้ทำการ sleeping แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็รอดมาได้แต่ ซึ่งเราก็จะฝันถึงไอ้จุดที่ที่คนที่มาช่วยเรา mark ไว้ให้นะเราก็ต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้แค่นั้นเอง โอเคเดี๋ยวเราก็จะตื่นขึ้นมาประมาณตีสอง ระหว่างนี้เราไม่รู้ทำอะไรเราก็เรียนรู้อะไรไปนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็เอาของที่ไม่จำเป็นเก็บไปอันนี้ dismantle dismantle ไปโอเค แล้วของเก็บเราก็ใช้คำสั่ง fix as ได้อันนี้เราก็เอาอาหารมากินก่อนนะเพราะว่าเราเริ่มหิวแล้ว แล้วเราก็มาเรียนรู้เทคนิคต่างๆอันนี้เราจะเริ่มเรียนใน basic manufacturer ต้องเรียนก่อนนะแล้วก็ มาเรียนพวก เรียนพวก skill manufacturer แล้วก็ sewing โอ้เดี๋ยว โอ้โหแม่งเกือบเช้าไอชิบหาย เหลืออีกสามนาทีทำอะไรได้บ้างวันนี้กูเดี๋ยว สังเกตนะครับยิ่งเราเรียนมันก็จะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ ซึ่งเราสามารถดูได้นะแบบเนี้ยเนี่ยมันจะบอกอยู่การที่เราจะเรียนอะไรได้เงี้ย ต้องมีอะไรบ้างอย่างเรียนเลเวลสามต้องมี Manufacturing Station สร้างได้อย่างว่าสร้างได้แหละแต่เดี๋ยวค่อยมาเรียนนะครับเพราะมันจะเช้าแล้ว เราก็ไปทำอย่างอื่นก่อนรอเช้าหกโมงเช้า ระวัง นะครับอ่ามันก็จะบอกเช้าแต่จุดสำคัญเกมนี้นะครับต้องระวังนิดนึงนะ ถ้า save เราต้องออกแล้วกลับเข้ามาใหม่นะไม่งั้นมันจะไม่ save นะหลายคนบางทีถามเอาพี่ทำไมผมเล่นแล้วมันไม่ค้างตรงที่ผมไอ้นี่คือต้องกลับวิ่งกลับเข้ามาบ้านครับ ตอนนี้ก็เวลาสักสิบกว่านาทีแหละก็พี่ก็จะเอาประมาณเท่านี้นะ เพราะว่าคลิปยาวมากเกินเดี๋ยวพี่นี่ไม่ได้ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ